เอโต้แล้วนี่แล้วเข้าเป็นแมวมาแล้วลูกนี้แหละลูกนี้แหละแม็กซี่ยังไงไปแล้วไปไปแล้วขออีกลูกนะคะบังนิ่งบังนิ่งพี่เดยมานะคะ ะะจะได้แผนใหม่มาสดๆร้อนๆเลยค่ะคือแผน5 2 3ค่ะส่วนโคน้ดนี่โคดดาจิซิกค่ะปึ๊บสไตล์การเล่นนะคะจะเน้นไปทางสวนกลับซะมากกว่านะคะวางบอลยาวหมุกทางริมเส้นค่ะนี่ส่วนถ้าใครส่วน SS นะคะถ้าใครสงสัยว่าปรับเป็น CF ได้ไหมไม่ได้นะคะ ใกคลิปนะคะเดี๋ยวเจนจะมาสรุปให้ฟังค่ะว่าแผนนี้จะเวิร์กหรือไม่เวิร์กนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเอาทีมไปสุมลองแรงกันเลยค่ะกดแล้วนะคะเดี๋ยวรอเจนจับคู่แป๊บนึงนะคะ ชวัวไปลุยกันเลยค่ะมาแล้วค่ะเป็นเจนได้เริ่มเขี่ยบอลก่อนนะคะบุก <The sky S 1> จาก <is S 1> ซ้ายไปขวา so well หม,มาถึงจึงก็จ่ายบอลเสียไปก่อนเลยนะคะ ยังไงเปดี้หลุดมาแล้วนั่นไงเอาอีกแล้วค่ะยังไงปั๊บเอ้ยเกือบนะคะ ตามแผนจะเล่นบอลยาวใช่ไหมคะแต่เราสามารถกดที่ position ชิ i เพื่อให้กองหลังวิ่งมารับบอลใกล้ๆผู้รักษาประตูได้คะ่ะ <c oughs> ลอบสันเคาะมาให้มัทเทอุสมัทเทอุสส่งขึ้นหน้าไปเลยคะ่ะ <c oughs> ลอบสันดักได้ ให้มาที่แมสซี่เอโต้แล้ว,ลวเข้าไปแล้วนี่เอโต้นะคะแทงมาจาังวะนนี้ ไม่ให้ผ่านง่ายๆนะคะเปิดออกข้างไปจ่ายขนาดเส้นไม่ให้แมสซี่เอโต้โอ้ฟาวค่ะฟาว ยังไงอ,อ,ไอุ้ยรอดไปปั๊บเฮ้ยอื้อเขี่ยงไปเลย เจนจะให้เอโต้มาเปิดนะคะเอาชัวร์ค่ะอุ้ยยังนะคะลอบสันออกข้างไปคะ่ะ <Davis. S 1> หนึ่งสองกับพี่เนมา่า oh. แล้วเปิดมาให้เอโต้ เนมานี่เกือบจะไปแย่งบอลมาได้นะคะเฟรนด์นนดักได้ค่ะอึ๊บอึอ้อาวแบบนี้โดนไหมโดนโดนเลยค่ะเป็นความผิดพลาดของเจนเองนะคะโดนตีเสมอง่ายเกิน เมซี่ใจติดยังได้อยู่ค่ะมาแล้วลูกนี้แหละึ้นลูกนี้แหละมีขอขึ้นนะคะเอโต้อีกแล้วค่ะพี่เอโตนี่เขายิงดีมากเลยนะคะ ฟเฟลันดักได้เอโตคอแล้วแม็กซี่ยกไปให้เจนว่าจะจ่ายผิดนะคะน่าจะจ่ายดเลียดน่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะคะเนี่ย เคลียร์ไปเลยค่ะหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะคะไปต่อครึ่งหลังกันเลยค่ะ แมสซี่วิ่งไปกดดันยังมาได้ค่ะเอโต้หนึ่งสองกับแมสซี่แล้วแทงให้ไหลออกข้างไปค่ะไปแล้วได้ฟาวย้อนหลังนะคะ อ่ะยังไงดีจ่ายสั้นดีกว่าคะ่ะส่วนมาจังหวะนี้ไม่ต้องไปไล่บอลน,นะคะค่อยไปกดดันหน้ากอบเก็บโทษพอคะ่ะ ยังไงยังเอ้ยรอดไปค่ะมาเทอสุสไหลให้แมสซี่สกินเนีย่ยมาแย่งไปได้นะคะฟัอบอ้าวบอลมาเข้าทางนะคะไหลออกข้างไปค่ะ

ออกไปออกข้างไปค่ะมทเทอุสเก็บได้อีกแล้วลมาจึงขอสวนกลับบ้างนะคะ จ่ายช้าเป็นหนึ่งจังหวะติดบล็อกตามระเบียบเลยค่ะเปิดขึ้นหน้าไปมสซี่วนแล้วให้ ปเปล่าให้ลูกบอลออกนะคะเมื่อกี้เนมา่นมาเนมาของทีมฝั่งตรงข้ามพาบอลขึ้นมาแล้วนะคะเจนจะเอาแบ็กวิ่งประคองไว้พอค่ะ เ่าหน้ากอบเกตโทษคอยไล่บอลค่ะยังไงแนไแ่ไปแล้วไป run ไปแล้วขออีกรูปนะคะบังมิงบังมิงพี่เนมานะคะ เ็มัตเทอุสค่ะเอาโดนสไลด์นอนนะคะอได้ไปเรียนไหมคะ ไปเดงเปิดขึ้นหน้าไปเบียดปัป<ะ>๊บเ,เกือบได้นะคะไม่ให้ยังไงอึ้อปุ๊บปั๊บก็ยังนะคะ หมดเวลาการแข่งขันค่ะเป็นเจนนะคะชนะไป3ประตูต่อ1น่งค่ะาแผนนี้นะคะจะเล่นมา2-3สาตาแล้วนะคะจะรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยค่ะทุกคนกองหลังแน่นกองกลางไม่ต้องเน้นต่อบอลอะไรมากนะคะ กองหน้าหาพื้นที่ว่างในการทำประตูได้ดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะริงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย,บาย